เดี๋ยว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 ทำไมฮะ
อะไร ขึ้นไปอีก อ่ะตรงนี้แหละกำลังดี
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
แม่
อะไรนะ
ทำเป็นพูดนี่ถ้าลิสูงขึ้นอีกสามเซนเนี่ยนะพี่
ครับ
โดมปกรณ์ลำก็ตกงานเธอ โอ้ยอย่าว่าอย่าว่าคนแก่ว่าไม่ดี
เล่นไปหนึ่งดอก นอนเล่นแล้วสองดอก ครับก็วันนี้ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมา
ล้อเล่นครับ ครับ
ที่ร้อยเอ็ดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านเกิดลิศเนาะ
เป็นไงพี่คนร้อยเอ็ดน่ารักไหมครับ
ผมผม คือตอนแรกเนี่ย
คือ
เรากำลังฮะ
ประเพประเพณีไทยเราเวลาเจอหน้ากันสวัสดี
เรายังไงอ่ะ สวัสดี
คนร้อยเอ็ดไม่ใช่อย่างนั้น
ทำยังไง
เอาหน้าไปใกล้ปุ๊บ กรีดใส่
เราก็อุตส่าห์นึกว่า
ครับ
นึกว่าจะเจอหน้ากันแล้วก็แอบมีแบบจุ๊บจุ๊บนิดนึงอะไรอย่างนี้
ครับ อ่า อ่า
เราจะได้เลือก
ไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่ใช่
โอ้เอาโอ้
โอ้โห นี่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  เขาเรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องแบบมังกร
เฮ้ย อย่านะพี่ นึกว่าชุดเกราะ ยิงไม่เข้าแล้วเนี่ย
ครับคือถ้าหากว่า น้องฤทธิ์จะ
โอเค
ลำบากไหมกับการร้องเพลงชุดนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพี่แป๊บนึงครับขอบคุณ
เอามีอีกแล้วมีอีกเหรอ เออ
ครับ ข้างหน้าอย่ายื่นมือมา
เดี๋ยว ไอเนี่ยจะหายไปข้างหน้า
ริทไม่ได้ห่วงตัวเอง ริทห่วงไปข้างล่าง
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือ
อ่าเดี๋ยวฝากฝากพี่แนนไว้ก่อนอ่ะ
เอาฝากฝากฝาก
ฝาก อ่าแป๊บนึงนะขออนุญาตถอดชุดเกราะแป๊บนึง
นะครับ อ่ะ อะไรนะ อ๋อเหรอ
เอาแล้วเว้ย
เขาไม่ปล่อยพี่อ่ะ
ขอบคุณครับ รวยแล้วรวยแล้ว
นี่นี่พี่จะบอกว่าอย่างหนึ่งหรือเปล่าพี่จะบอกว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยขอนแก่นกับร้อยเอ็ดเนี่ยใกล้ๆกัน
ครับ ใช่ครับ
พี่กับฤทธิ์เนี่ยมีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันรู้ป่ะ
อะไรครับพี่
พี่ขี้งกมาก ฤทธิ์ขี้งกกว่าเยอะเลย
คล้ายกันตรงไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรพูดเล่นนะครับของที่มันอย่างที่บอกว่าเราทำงานนะฮะแล้วเราก็ต้อง
เออ
นะมีนิดหน่อยนิดหน่อยนะนะ
ใช่ ใช่แต่เงินที่ได้ไปที่ไม่แบ่งนะ ไม่แบ่งนะ
ให้พ่อให้แม่บ้างไหม
ไม่เกี่ยวกันนะ ฮะ
ให้อาป้าให้อามาบ้างไหม
ให้
อ่า
อ่า
โอเคมาร้องเพลงดีกว่านะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราพูดมาก
ครับ ครับ
นะอยากฟังเพลงอะไร
อยากฟังเพลงอะไรครับ
อยากฟังเพลงอะไร ขอมา ขอมาเราจะร้องดีไหมนะครับ อะไรนะฮะ
ถ้าเปรียบถ้าเปรียบที่นี่เป็นโรงเรียนฝึกสุนัข
เอ้า
นี่คงยื่นมือไปแตะถึงเขามือหน่อยเขามือหน่อยอะไรเงี้ยเออประจำเลยเออ
เอางี้ เดี๋ยวพี่ให้ลิศเลือกเพลงแรก
ครับ
เราจะร้องเพลงอะไรดี
เราจะไปเพลงช้าๆครับ
เพลงช้าๆครับ
ไปเพลงช้าๆนะครับ
ช้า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  อ้าวไม่ใช่เหรอ
ก็อย่าได้ถือสากับคนมีอายุสูงแล้วนะครับ
น้องลิศพูดอย่างนี้เนี่ยมันไม่เข้าพี่
อ่ะ
มันโดนข้างหน้า
อ้าวเหรอ เฮ้ย เฮ้ยพี่เป่าพูดนะไม่เกี่ยวนะ
พูดเล่นพูดเล่น